คุณ ผมหมายถึงคุณนั่นแหละทำไมก่อนไปดูคลิปของผมไม่กดปุ่มติดตามและปุ่มไลค์ฮะแค่กด 2 ปุ่มนี้นี่มันทำให้ผมมีกำลังใจมากแล้ว ก่อนไปดูอย่าลืมไปกดด้วยละกัน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่วันที่ 6 นะครับ วันนี้เนี่ยจะทำอะไร จะตีคนหรือจะดันพลัง โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าวันนี้ผมจะทำอะไรก่อนอื่นเลย มือใหม่ login วันนี้นะครับ วันที่ 6 แจกไปเลย 500 เพชรนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่เยอะมากๆ เช็คชื่อขอพร รอบนี้นี่ เราต้องไม่พลาดนะครับ เราต้องไม่พลาดมากดแถวแถวเออว่ะเลยแค่2ใบแล้วนี่หว่าใช่ไหมงั้นรับอะไรก็ได้ โอเค แล้วก็คลิกตรงนี้เพื่อรับ skin ตัวละครมาใช้ฟรีนี่เป็นทัตสึมากิแล้วก็กิจกรรมโซนิกนะครับ วันนี้นี่บอกได้เลยว่าเป็นวันที่เราได้โซนิกนะครับ มาครอบของรับไปเลย นี่ ได้หรือยังอ่ะ นี่ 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 แล้วก็นี่ครบแล้ว โอเค เราได้โซนิกมาครอบครองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของ supply รายวันของวันที่ 7 นะครับ ก็คือจะเป็นเศษ พวกนี้นะ ใครอยากซื้อก็ซื้อนะครับ แต่ส่วนตัวผมน่าจะไม่ซื้อนะครับ เพราะว่า นี่มัน ขั้นเทพ บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมหลากหลายให้ทุกคนได้เลือกเติม และที่สำคัญ มีบริการเติมเกม One Punch Man The Strongest อีกด้วย เติมง่ายๆ เพียงแค่ใส่ UID กับเลขเซิร์ฟเวอร์ รอไม่ถึง 5 นาที ก็ได้รับของจากซองจดหมายนั้นเลย เติมไว เติมถูก ต้องขั้นเทพเท่านั้นเพราะว่ามันเปลืองเพชรนั่นเองนะสำหรับผมนะไม่มีอะไรนะ แค่สำหรับผมมันเปลืองเพชรเฉยๆนะครับ กิจกรรมวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ส่วนผมเนี่ยก็ขาดอีก10ใบเนาะก็จะได้ไอ้กล่องเลือกหินพัฒนาปีศาจฮีโร่แล้วนะครับ ไหนๆก็วันที่ 6 แล้วนะครับก้าวสู่ใช่นี่ว่าลืมไปว่าผมได้ตัวละครมาใหม่ เป็นโซนิก UR ไม่ใช่เป็นโซนิก ปลุกจืนผสานไปเลย โอเค แล้วจากนั้นก็ปั้นเลยไหม ถ้าผมจะเอาโซนิกเข้ามาอยู่ในทีมนะครับ ผมนั้นจะต้องแทนตัวละครอย่างทัตสึมากิถ้าผมแทนไปใช่ไหม ข้อเสียคืออะไร มีข้อเสียปะวะ มันมีข้อเสียหรือเปล่าวะถ้าผมเอาออกเนี่ยก็คือมันจะเขาเรียกว่า combo มันจะไม่ได้อย่างที่ผมคิดไว้ก็คือ ถ้าผมเอาทัชแทนโซนิกก่อนใช่ไหมครับ มันจะเป็น combo กระดูกหักสีแดง กระดูกหักสีทองแล้วก็ตามด้วยจีนอสยิงเพื่อปิด job นะปิด job แต่ถ้าผมเอาโซนิกมาก็คือเอามา ล้วงตัวหลังนะครับ แล้วก็ให้กาโร่ตีกระดูกหักสีทอง แล้วจากนั้นก็ตามด้วยจีนอสนะครับ ซึ่งโซนิกถ้ามันไม่ 5 ดาวมันจะไม่ buff speed นะครับ ก็ลังเลอยู่นะผมลังเลอยู่ว่าจะเอามันแทนหรือว่ายังไม่เอามันแทนนะครับ แต่ส่วนตัวผมน่าจะยังนะครับ ใครที่จะเอาโซนิกมาเป็นตัว damage ก่อนนี่ก็ทำได้เลยนะ แต่ผมรู้สึกว่ายังนะครับยังก่อนมันเอามาแย่งลูกไฟซะมากกว่านะ แต่ถ้าสมมุติไปเจอกับคนอื่นนี่ว่ะสมมุติถ้าคนอื่นมีนี่ผมต้องขยับมาไว้ข้างหน้าเลยนะเธอไปเล่น PVP แล้วมันเอาโซนิกมาล้วงแถวหลังนะครับนี่ประมาณนี้นะแก้ทางไว้ก่อนนะครับต่อมาก็จะเป็น การทำ quest การเคลียร์ quest ของผมนะครับก็เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมอัดคลิปตอนตี 4:12นะครับก็คือในเกมมันจะเป็นตี 5นะแต่จริงๆนี่ผมอัดตี 4นะครับก็มันยังจะไม่เปิดให้ผมนั้นทำฝึกขั้นพิเศษนะครับนี่เห็นไหมมันจะเปิดจะอ้าวโอเคกลับมาแล้วนะครับเมื่อกี้ เกิดปัญหาเกมเด้งนะครับมาต่อเลยก็คือฝึกฝนขั้นพิเศษนะครับมันจะไม่เปิดให้ผมนั้นเข้าไปเล่นเนาะเพราะว่ามันจะเปิดตอน7โมงนะครับก็คือตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้เนาะต่อให้เคลียร์ทุกอย่างแล้วก็เหลือแค่อันนี้เป็นอันสุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเหมือนเดิมเช่นคงเช่นเคยผมนั้นจะขอเคลียร์ quest ให้เสร็จเท่าที่จะทำได้ก่อนละกันนะครับมาเดี๋ยวผมว่าถ้าเร่ง speed คลิปเนี่ยอาจจะมีคนกดกอนะครับจากประสบการณ์ที่ผมนั้นทำมา5วันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมจะตัดไปเลยละกันนะเพื่อความว่องแวว ทุกคนเห็นใช่ไหมครับว่ามันยังมีภารกิจลานประลองที่ผมยังไม่ทำเพราะฉะนั้นแล้วที่ผมเว้นไว้นะครับก็คือจะไปตีนะครับทุกคนอาจจะเห็นผมฟาร์มทำนู่นทำนี่แล้วใช่ไหมแบบว่าเก็บ quest ทำอะไรไม่เห็นผมตีสักทีนี่เดี๋ยวผมจะไปเล่นในลานประลองดูซิว่าผมจะสู้ใครได้หรือเปล่านะแต่ก่อนอื่นเลยรับเพจก่อนแล้วก็เช็ค ทีมว่าพร้อมหรือเปล่าเอ้ยแต่ว่าลืมไปว่ามันยังปลดล็อกด่านด้วยใช่มันปลดล็อกด่านนะครับเดี๋ยวค่อยไปเก็บที่หลังเดี๋ยวขอแวะอัพทีมแป๊บหนึ่ง โอ้ของดีเอาใส่ให้ใครดีนะถ้าใส่ให้กาโร่นี่กาโร่จะเป็นตัวที่เปิดไวที่สุดหรือเปล่าเดี๋ยวพวกด่านต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะไปเคลียร์ที่หลังเนาะมาก่อนอื่นเลยลานประลองนะครับดูซิว่า จัดทีมแบบ ทัดแทนเด็กกระโปงนี่ประมาณนี้เลยพลังผมยังไม่ได้เป็น 200,000 หรือ 180,000 190,000เลยนะครับเพราะช่างมันเนาะมัน อยู่ที่ทีมซะมากกว่าพลังเนาะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับเราขอเจออันดับที่แบบว่าสูงๆหน่อยละกันเนาะเปลี่ยนไปได้นี่169คุณชูนคุณโชนชูนชนนะครับมาดูซิว่าจะไหวหรือเปล่าเขามีปู่บอมด้วยนะครับอยู่กิลชาโร่มาดูซิว่าจะไหวกับเขาหรือเปล่านะกับคอบาฮุซันของผมนี่เหตุ3ตัวหลักผมเปิดไปแล้วบอกเลยว่าแตกแน่นอนนะเปิดไปด้วยฟุบุกิเฮ้ยทัตสึมากินะครับหินถล่มฟ้าไป232,000 damage นะกาโลเคกลับมาลงไปนอน กาโลผมเคกลับไปโบยกตี230,000 damage นะตีกระดูหักไปแล้ว3ตัวกาโลสวยกลับมาตอนนี้เจนอสรอบนี้แหละ ยิงปั้มขี้แตก400,000นะครับโล่หายกาโลเคกลับมาตามด้วยกาโลครับเคกลับมาต่อ ซึมเข้าไป120,000 damage นะครับตามด้วยจีนอสเขายิงไป combo เหมือนกันเลย บึ้ม170,000นะครับยังไม่มีใครลงมานอนเอาโจซีลงมานอนราชาตาดีผมไล่โจมตีไปกาโลเคกลับไปโจซีพลังถล่มดาวล้านจักรวาลนะครับใส่แถวหน้าลงไปนอนไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับราชาใต้ดินบาคุซันผมยังยืนไหวอยู่แล้วเข้าไปเตะจีนอสนะครับ turn ที่2กาโลเข้าไปเคกโบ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 ซึมเข้าไป100,000 damage นะครับตามด้วยจีนอส ปืนถล่มดาวล้างจักรวาลบุ้ม240,000 damage นะครับลงไปนอนถึง1ตัวบาคุซันผมลงไปนอนกาโลเขาตีตัวกลับมาโบเขาให้34,000 damage นะกาโลกูลงไปนอนชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ไม่กูแพ้เพราะคอปู่บอมตัวเดียวเลยนะครับทุกคนเอ้ยมันยอมไม่ได้ผมจะแพ้เพราะคอปู่บอมตัวเดียวเหรอเนี่ยฮะตายเถอะคือตอนนี้นะครับผม สู้ใครไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็คือมีคอปู่บอมนะเพราะฉะนั้นแล้วผมก็ต้องจัดซี่รออะไรล่ะตอนแรกผมว่าจะไม่เอาแล้วนะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันจะอ่อนด้อยเกินไปผมว่าต้องเอาแล้วนะสำหรับปู่บอมนะเดี๋ยวผมขอดูเพื่อนก่อนนะว่ามีใครมีปู่บอมแล้วหรือเปล่าคนนี้ปู่บอมมีแล้วคนนี้ปู่บอมมีแล้วคนนี้ยังคนนี้ล่ะยังคนนี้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 ยังเฮ้ยทำไมมันยังไม่มีใครมีปู่บอมเลยวะเฮ้ยเดี๋ยวคนนี้มีคนนี้ล่ะ มีคนนี้ล่ะไม่มีมาผมว่าผมต้องเอาปู่บอมจริงๆแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าผมจะไม่ได้ซื้อแบบว่าใช้เพชรสุรุ่ยสุร่ายนะครับนี่ไม่ใช่มันตรงตู้นี้นี่หว่าแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วใช่ไหมล่ะทุกคนถ้าเรามาดูที่กิจกรรมตรงนี้นะครับผมสุ่มอีก10ใบที่มีอยู่ในตัวก็จะได้กล่องอันนี้มาใช่ไหมแต่ถ้าผมซื้ออันนี้หมดผมมีสิทธิ์ได้ปู่บอมก็คือได้อยู่แล้วนะครับเพราะการันตีเพราะฉะนั้นแล้วจากคลิปที่แล้วที่ผมบอกว่าผมน่าจะไม่ซื้อตรงนี้นะครับแต่ทีนี้ผมกลับใจนะครับเพราะว่าเด็กมาเดือนเมษาเนาะก็มันใกล้แล้วแหละแต่ว่าราชาทะเลลึกจะมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วซื้อไปก่อนเลยยังไงสายดองเพชรของผมก็ทันอยู่แล้วนะครับทุกคนโอ้เพชรไอ้เหี้ยเพชรหายไปเยอะมากเลยทุกคน ใครจะไปรู้ว่า30ตัวแดงจะได้ ssr มาถึง10ตัวนี่ <laughs> มันไม่มีอยู่จริงนะครับไม่รีรอไม่รีเลย์ไม่ต้องชักช้ากดไปเลยนะครับไม่ต้องไปรู้หรอกว่าผมจะได้ตัวอะไรนะไม่ต้องไปขอไม่ต้องไปนั่งตั้งหน้าตั้งตารอขอแค่ว่าให้มันออกสักตัวหนึ่งก็ยังดีนะครับออกสักตัวหนึ่งก็ยังดีอย่างเช่นอันนี้ไม่ออก โอ้โห30ใบออกม่วงมาแล้ว4ตัวโอ้โหซ้ำหมดเลยโอ้โห โอ้โคตรเครียดว่ะกูไม่มีดวงจริงๆกับการสุ่มแต่ไม่เป็นไรนะครับถือว่า30ใบที่เราจ่ายไปเราได้ปู่บอมแน่นอนนะครับนี่ อาวุธเฉพาะแล้วก็โอ้ยดูไปดูมามันก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยทุกคนเห็นไหมโอเคครับในเมื่อเราได้ปู่บอมมาแล้วอ้าวยังนี่หว่ายังไม่ได้ไปกดเลือกกดปู่บอมนะครับนี่กดย้ำๆเดี๋ยวกดผิดนะครับขอเชิญตาแก่บอม หมัดเหล็กวายุแล้วก็อาวุธเฉพาะเนี่ยผมที่ผมแนะนำก็คือจะต้องเป็นของซอมเบิงแมนนะครับซอมบี้แมนนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มที่สุดแล้วนะครับส่วนจักรพรรดิเด็กก็ไม่คุ้มไม่แนะนำนะครับแล้วก็เกียร์โลเนี่ยก็คุ้มแต่ผมไม่มีนะครับปู่บอมก็ไม่ต้องไปเอานะครับเพราะว่าทุกคนเอาปู่บอมมายืนใช้คอใช้โล่เนาะไม่จำเป็นจะต้องไป ulti นะครับก็ไม่ต้องเอาก็คือตอนนี้ก็เก็บไว้ก่อนนะครับให้มันรกคลังไปเล่นๆเนาะมาแล้วได้ปู่บอมมาเลยใช่ไหมบาคุซันนายออกไปเดี๋ยวนี้ฮ่าฮ่าปู่บอมมาแทนที่แล้วพลังหายไปเยอะอยู่เอาจริงนะถ้าทีมของผมที่คิดไว้ก็จะเป็นประมาณนี้นะนี่ประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยนะครับก็คือแบบว่าแต่โซนิกต้อง5ดาวนะแต่เอาไว้ก่อนละกันนะครับโซนิกมัน ตอนนี้นะครับที่ได้มาแบบที่ป้ายแดงเลยก็คือได้แค่ทำ damage แถวหลังอย่างเดียวนะไม่ได้ buff speed นะครับ ก็เปลืองลูกไฟทิ้งไปโอเคในเมื่อเราได้ปู่บอมแล้วเราก็อัพให้เขาไปเลยนะให้ไอ้แก่ไปโอเค แล้วก็เอาเข้าศูนย์ฝึกได้หรือเปล่า มันเอาเข้าศูนย์ฝึกได้ไหม ไม่ได้ เอาเข้าศูนย์ฝึกไม่ได้ เรามาแก้แค้นกับคนคนนี้ดีกว่าคุณชูน มา เฮ้ยกดผิด เฮ้ย เดี๋ยวกูยังไม่เปลี่ยนคอไม่ รอบนี้แหละ มาพร้อมกับปู่บอม กดข้ามแม่งเลย น่าพอมีปู่บอมปุ๊บชนะเลย มาต่อมานะครับ เจอคุณไควะนะครับไควะ พลัง600,000เอ้ยพลัง160,000นะครับ ตัวเขาจะมีกาโลจีนอสปู่บอม G4 โจซีใต้ดินนะครับ ผมว่าผมไวแล้ว มาเริ่มเลยนะแต่ว่า จีนอสเขาไวกว่านะ เปิดไปด้วยทัสมากี้นะครับ หินถล่มดาวล้างเข้าไปที่หน้า 25,000 damage นะกาโลเคกลับมาไม่ตายนะครับ รอบนี้ถือว่าไม่ตายกาโลไล่เคกลับไปที่ 190,000 damage นะตอนนี้จีนอสเขายิงมา ป้อง203,000นะครับ ทัดกูลงไปนอน ตามด้วยจีนอของผมนะเข้าไปยิงใส่ปูบอมที่โลหายไปจังหวะนี้ ลงไปนอนถึง2ตัวนะครับกาโลเคกลับมาบอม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 กาโลเขา ulti สวยกลับมานะครับปู่บอมถึงกับลงไปนอนนะครับเพราะไม่ได้ up อะไรเลยปืนถล่มดาวล้างใส่หน้านะครับราชาดิงกับ โจซีลงไปนอน ตามด้วยกาโล turn ที่2นะเข้าไป ยำหน้า1ที100,000 damage นะครับตามด้วยจีนอสเขายิงใส่มาดูซิจะมีใครลงไปนอนหรือเปล่าบุ้มเขาให้54,000 damage กาโลเคกลับไปนี่แหละรอบนี้แหละติดกระดูกหัก4ตัวอย่างน้อยต้องแรงแล้วแหละบึ้ม250,000นะครับยังไม่มีใครลงไปนอนนะกาโลไล่เคกลับมากาโลเขาติดสกมาที่36,000 damage นะครับติดกระดูกหักสีทอง โจซีเข้ามาเตะที่หน้านะครับ กาโลกูก็เคกลับไป ปู่บอลมากระแทกหน้า เธอที่3นะครับกาโลผม เตะกลับไปผมโบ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 บึ้ม150,000 damage นะครับ โจซีลงไปนอนกาโลเคกมาตามด้วยจีนอสปืนถล่มดาว บึ้มมาให้60,000 damage นะครับยังไม่มีใครลงไปนอนตามด้วยกาโลเคกลับไปอีกทีนึงจีนอสของผมนี่แหละต้องปีฉากละ ยิงเข้าไปที่หน้า150,000 damage นะครับเด็กกาสวยนะกาโลเขาลงไปนอนไปที่เรียบร้อยนะครับเหลือแค่ปู่บอมเข้ามาวายุไซโคใส่หน้ากาโลแต่ไม่เป็นไรนี่เจอ อ้าวโอเคนะครับคนต่อมาเป็นคุณท็อก คุณเทิร์กคุณท็อกนะครับ พลังอยู่ที่ 155,519 นะครับมีปู่บอมกาโลจีนอราชาทะเลลึกโจซีใต้ดินนะครับดูซิว่าผมน่าจะชนะเขาได้หรือเปล่ามาเริ่มเลยเอาละครับจังหวะนี้เปิดไปด้วยทัตซึมากินะครับ หินถล่มดาวยัดไปที่หน้านะครับติดกระดูกหักสีแดงคือ2ตัวกาโลโอเคกลับมานะครับกาโลเขา ulti ใส่มา damage อยู่ที่ 110,000 damage นะครับติดกระดูกหักสีทองไปแล้ว3ตัวกาโลตัวกลับไปโบ210,000 damage นะครับใต้ดินถึงก็ลงไปนอนกาโลสวยกลับมาตามด้วยจีนอสฝั่งตรงข้ามยิงมาที่209,000ค่อนข้างที่จะแรงนะทัตซึมากิลงไปนอนตามด้วยกาโลเข้าไปเคอีกทีนึงนี่แหละอันนี้คือของจริงต้องปิดฉากและกาโลไม่ใช่ดิจีนอสผมยิงไปบึ้ม160,000นะครับลงไปนอนนะครับสำหรับโจซีฝั่งตรงข้ามนะกาโลเขาสวนกลับมาตามด้วยหมัดทะเลลึกโบเข้าไป 3,900นะครับอันนี้ต่อยหรือจิ้มครับเนี่ยปู่บอมเขาก็แทงหน้ากลับมาใต้ดินผมสวนกลับไป ใต้ดินตีกลับไปทีนึงนี่ไงเตะใส่หน้าใต้ดิน ทะเลลึกปู่บอมตบหน้าจีนอสไป เธอที่2นะครับกาโร่อ้าวกาโร่ลงไปนอนไปเรียบร้อยแล้วกาโร่ผมสวดกันไปอย่างนี้ดิสวยงามนะครับ100,000 damage ตามด้วยจีนอสฝั่งตรงข้ามนะครับยิงมาจะเข้าหรือเปล่าเพราะโลปู่บอมผมยังอยู่ครบ แต่ปูบอมกูลงไปนอน <laughs> ให้ดีผมตีกลับไปนะครับตามด้วยกาโร่เข้าไปเคอีกทีนึงนี่ตามด้วยจีนอสนะครับผมบอกเลยว่าต้องปิดฉากแล้วโบให้190,000 damage นะครับ ว่าหายใจไม่ทัน ใต้ดินจิ้มกลับมา30,000 damage กาโร่กูเสกกูเคกลับไปปูบอมตบหน้ามาใต้ดินตบกลับไป นี่นะครับพีโร่ใต้ดินเข้าไปที่หน้าปูบอมติดไฟโจซีคาเตะตายเรียบร้อยโอเคตอนนี้เราก็ขึ้นมาอันดับที่เท่าไหร่วะ96เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพรุ่งนี้น่าจะอันดับที่1นะดูจากการคาดเดาโอเคครับผมได้สารจากน้องคนหนึ่งนะครับน้องชื่อว่า Pay to Win เฮ้ยไม่ใช่ดิ P to Win นะครับผมรู้สึกว่าจะเป็นกระสอบทรายอีกไปอีกสักพักจนกว่าจะได้เด็กนะครับฝากตีผมออกคลิปหน่อยได้ไหมดูทีมเขาก่อนนะโอเคไม่มีโปรบอมได้เดี๋ยวกูตีเด็กให้ได้นะตีเด็กเดี๋ยวตีเด็กแป๊บนึงนะทุกคนบอกเลยว่าขอแค่2ตัวนี้พอนะครับแต่ทำไมทีมเขาไวโซนิกเขามีโซนิกนี่ว่าทุกคนไม่เป็นไรทัศมากีผมยัดไปหน้าก่อนจากนั้นกดข้ามแม่งเลย โอเคถือว่ารู้มือนะน้อง